เพตราจะไปไหนคะ วันนี้นะคะ ตูนและเพตราก็กำลังจะไปที่ Mini Murrah Farm ที่ฉะเชิงเทรานะคะ Are you ready? เย้ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพตราไปทำกิจกรรมด้านในเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำไอติมนะคะของนมควายด้วยนะ ให้อาหารปลาคราฟนั่งรถไฟ แล้วก็ทำพิซซ่าค่ะเพตราพร้อมหรือยังคะ พร้อมยังคะ เย้ shall we go? เย้ ไปเลยค่ะ เข้างานก่อนนะ ต้องเข้าฟาร์ม ของเขาจะเป็นแพ็กเกจนะคะมันจะเป็น S M L XL นะคะ มีกิจกรรมทั้งหมด 8 อย่างนะ มีจัดสวนถาดทำพิซซ่า ปลูกผักทำสบู่ เก็บไข่เป็ดไปทำไข่เค็มนะคะ ดำนาปลูกข้าวไอศครีม แล้วก็ทำเนยกับแพนเค้กนะคะ ราคาก็จะมีแตกต่างกันไป เด็กเข้าได้ตั้งแต่กี่ขวบคะ
ก็คือกิจกรรมมันจะเริ่ม 2.5 ค่ะ
2 ขวบครึ่งนะคะ ไปแล้วเพตาพร้อมมากค่ะ ไปลุยแล้วจริงๆจะบอกว่าตูนซื้อออนไลน์มาแล้วค่ะ แล้วก็เอาคูปองไปทำได้เลย เพตรานะคะ ในนี้ตูนเรื่องมีทำพิซซ่านะคะ มีทำไอศครีม แล้วก็ให้อาหารสัตว์นะคะ ไปนู่นแล้วค่ะ อยากไปให้อาหารแพะกับกระต่ายไปดูกันเลยค่ะ นี่มีอะไรบ้างครับ ในนี้มีอะไรบ้างครับ มีแครอทและมีอะไรครับพี่คูเปอร์ มีผักกาดขาวนะคะ เพตรายื่นบ้างค่ะ ยื่นให้ป้าค่ะ เอาไปแค่ป้า <laughs> อ่ะหนูได้ละให้เอาอีก1 2 3ค่ะ มานี่นะคะ เขาไม่กลัวนี่เพตราดูนี่ดู เปล่า เอาอีกเหรอไปให้อาหารอย่างอื่น หมดแล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวลูก คูเปอร์ตัวเล็กมันจะกินได้ไหมอ่ะ ป่ะเล่นชิงช้าป่ะ ไม่ต้องกลัวหมูเพตาไม่ต้อง กลัวหมูหมูมันไม่มาแม่กันไว้แม่กันไว้นี่ เอายัง หมูมันไม่มากินแม่หรอก มาแล้วนะ ไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันค่ะ ไป ฉันด้วยลูกฉันตรงนั้นพี่ตามมาค่ะพามาแล้วค่ะฝั่งนี้ว่าง
ไปไหนละ ของปิงไปไหนละลูก ใช่ไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บหมดยังลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไปค่ะเรากำลังจะนั่งรถไฟเที่ยวชมรอบฟาร์มเลยนะคะเพตาพร้อมไหมยังคะไปมีเพื่อนเอาแม่นั่งข้างหน้าแม่นั่งข้างหน้า กิจกรรมการนั่งรถไฟนะคะ นอกจากน้องๆนะคะ จะได้ตื่นเต้นกับการเลือกขบวนสีโบกี้ของตัวเองแล้วนะคะ น้องๆยังได้เรียนรู้กับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวระหว่างทางที่รถไฟเคลื่อนขบวนไปด้วยละค่ะ ได้เห็นเป็ดนะคะ เห็นควายนะคะ แล้วก็เห็นบึงน้ำที่กว้างไกลนะคะ ที่สำคัญค่ะ เป็นประสบการณ์ที่คุณแม่นะคะ ได้ร่วมทำกับครอบครัวนะคะ ในการนั่งรถไฟไปกับน้องๆค่ะ ครบแล้วค่ะหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วชมฟาร์มโดยรอบเรียบร้อย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำพิซซ่านะคะ หันมาแล้ว แผลบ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 
แบบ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 แม่แม่จริงนี่เดี๋ยวตาจริงนี้แม่จริงนี้แม่จริงนี้เดี๋ยวตาจริงนี้แบบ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 
แผลบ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 
แบบแบบแบบ นำนำแม่แขวแขว
ฮะ เขียวเขียวให้เขียวด้วยอ่ะงำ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 ไปทำพิซซ่ากันดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราขอตัวไปทำพิซซ่าก่อนนะคะ นี่ขมักเขม้นตั้งใจกันมากเลยค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย กิจกรรมสำหรับการทำพิซซ่านี้นะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ขั้นตอนในการทำอาหาร เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการนวดแผ่นแป้ง แล้วก็หยิบจับวัตถุดิบชิ้นเล็ก ๆ ด้วยมือของตัวเขาเองค่ะ เป็นการเพิ่มการประสานการทำงานนะคะ ของสายตาแล้วก็นิ้วมือนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะส่งเสริมให้การขีดเขียนของน้องๆนั้นดีขึ้นค่ะ จากการทำกิจกรรมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเสริมสร้าง self-esteem ค่ะ ในตัวของน้องๆด้วยนะคะ ให้เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำอาหารได้ด้วยตัวเอง กล้าลองทำสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ตัวเลอะเทอะไปหมดเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะชุดของ Mini Size Me ค่ะ เรามี anti bacteria นะคะ แล้วก็ anti virus ด้วย ไปล้างมือก่อน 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 ค่ะ เราได้พิซซ่าแล้วนะคะ ฝีมือเพตรานะคะ เรากำลังจะไปชิมกันค่ะว่า เพตราทำอร่อยไหมคะ เพตราว่าพิซซ่าฝีมือเพตราอร่อยไหมคะ เขินอะไม่อร่อยแน่เลยแม่ว่า แต่หน้าเต็มอยู่นะ จัดเต็มอยู่เครื่องแน่นไปชิมกันค่ะ
อ๋อหายร้อนแล้วเหรอคะตอนนี้โอเค
ได้ไหม
กินจริงๆเยอะทีเดียวอร่อยอร่อยอร่อยเพตราทำอร่อยนะเนี่ย เรากำลังจะไปทำไอศครีมกันแล้วนะคะ
นี่ไว้เขียนชื่อนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญนะ
Go เดี๋ยวทำไอศครีมเสร็จนะคะ เราก็จะได้นำไอศครีมกลับบ้านเลยค่ะ กิจกรรมการทำไอศครีมนี้นะคะ น้องๆแต่ละคนค่ะโอ้โหดูตื่นเต้นมากมายเลยนะคะ กับการที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำไอศครีมที่เขาชื่นชอบนะคะ ในแต่ละรสชาติต่างๆค่ะ ได้ฝึกการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ฝึกในส่วนของ working memory นะคะ ในการจดจำขั้นตอนที่เชฟหน้าห้องสอนนะคะ แล้วก็เอามาทำตามค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อทั้งมัดใหญ่แล้วก็มัดเล็กค่ะ ในการคนไอศครีมนะคะโอ้โหต้องใช้พลังเยอะมากๆ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ บนน้ำแข็งค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ฝึกให้ลูกรู้จักรอคอยค่ะ เพราะว่าต้องทำจนกว่าไอศครีมจะเย็นแข็งตัวนะคะ กินฝีมือตัวเองหน่อยเร็วฝีมือไอติมมาตัวเองหน่อยเปล่า เขาเป็นนมของควายนะคะ จะบอกว่าที่ทำหน้าแบบ มันแบบรสชาติมันแบลมแบลมอ่ะให้ตาลองชิมดิ อะไรนะแป๊ะดูดิเพดา ไม่ยอมกินอ่ะ ใส่ นั่นไงควายอยู่นู้นลูก ควายกับเป็ด
แม่มีทางหลายแบบ
มันมีห่านหลายแบบเลยใช่ไหมคะห่านเยอะมากเลยเดี๋ยวเพตาจะให้อาหารห่านไหมคะให้อาหารห่านอ่ะเพตาเอาคูปองมาให้พี่เขาให้อาหารเอาอันไหนตาเลือกอ่ะตาเลือกเอง เอาสีฟ้าเหรอโอเค โอ้โห เขาชอบ
ยาว
ฮะ
ยาว
ยาว
พิว
ป๊าป๊ามา
ไหน
นี่ไงเจอยังนี่ไง ใครมา โอ้โห ดูเขากินดูเขากิน โอ้ยดีใจมาก กรี๊ดแบบกรี๊ดแบบ หายละหายละดูเห็นมาเมื่อกี้ พ่อมาดีใจว่ามาดีใจมากเพตาอุ้ยเพตาควายมา ควายมา แม่เป็นปล่อยนะ โอ้ย ดูเพตราทำหน้าดิ ถ่ายหน้าเพตรา ขี่ควายไหม ไม่ขี่แล้ว
ไฟโตแล้ว
อยากขี่ควายตัวเล็กแล้วมันมีไหมล่ะควายตัวเล็กอะ
นี่
มีปะคะ ไป
ไม่ใช่
เมื่อกี้ตาเห็นเหรอ โอเคไป พอแล้วครับ หมด เพตราได้ขี่ควายสมใจแล้วค่ะ อันนี้ควายปลอมๆหรือจริงๆ
จริงๆ
อันนี้ควายจริงๆเหรอ ไม่ใช่ซะหน่อย อันนี้ควายปลอมๆอันนี้ควายจริงๆแล้วอันนี้ล่ะคะ
นี่ควายจริงๆ ไข่บอมบอ
ควายปลอมๆอ่ะจับ ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะไปทำไข่เค็มจากไข่เป็ด ตอนนี้นะคะกำลังจะเก็บไข่เป็ดไปทำไข่เค็มนะคะ อันนึงใส่ในนี้ค่ะ 2ให้เพตานับนะคะ เก็บได้10 ฟอง ก็จะเป็นการเพิ่มทักษะในเรื่องตัวเลขในการนับ 6 ไม่เอา <laughs> เปลี่ยนใจด้วยอ่ะ 6 แม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเก็บทุกตะกร้าด้วยนะคะ 9 แล้วค่ะ อันนี้คือดินสอพองนะคะ ไว้ทำไข่เค็ม อยู่ในนี้คือจะมีดินสอพองกับเกลือสมุทร แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ ตาช่วยหน่อยค่ะ
แม่จะกลัวสีขาว
ตาไม่ต้องกลัวสีขาวสิ
แล้วจะถูกจองแล้วเขาว่าจะโตแล้ว
แต่โตแล้วเหรอ ตาก็เลยชอบสีดำแล้วเหรอคะ แล้วตาไม่ชอบสีชมพูแล้วเหรอคะ
ถ้าชอบสีดำเหมือนกับป้า
ตาชอบสีดำเหมือนป๊าป๊า พอทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปคลุกกับขี้เถ้าแกลบสีดำเพตาช่วยคุณแม่ทำสีดำหน่อยค่ะ เขาห้ามเอาสีดำกับสีขาวมาผสมกันนะคะ เพราะว่าความเค็มมันจะไม่เข้าไปในไข่นะคะ ถ้า 7-10 วันสามารถนำเป็นทอดเป็นไข่ดาวเค็มได้นะคะ แล้วก็ 15-20 วันเนี่ยก็เอาไปต้มแล้วก็จะกลายเป็นไข่เค็มค่ะ กิจกรรมแบบนี้นะคะ จะทำให้ลูกกล้าสัมผัสกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ จะบอกว่าเพตาเขาก็ไม่เคยทำ เดี๋ยวแม่จะทำให้เพตากินนะคะ ไข่เค็ม โอเค โอเค สนุกสนานมากเลยค่ะวันนี้ เย้1 วันนะคะกับเพตราตะละลานะคะ ที่ Mini Murrah Farm จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สถานที่ก็เรียกได้ว่าเที่ยว1วันก็ครบนะทำกิจกรรมครบทุกรูปแบบเลยนะคะ มีการทำอาหารนะคะทำพิซซ่าทำไอศครีมนะคะ นั่งรถไฟใช่ไหมคะเพตราชอบอะไรมากที่สุดวันนี้
รถไฟ
ชอบรถไฟ แล้วก็ได้ให้อาหารอะไรบ้างวันนี้ มีทั้งเป็ดใช่ไหมคะ ควายนะคะ แล้วก็ปลาคราฟด้วยใช่เปล่า ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะ เพตราเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้านยังคะ อยาก <laughs> บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน ที่เที่ยวที่หน้าเพตราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวพามาเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ